สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูผัดแตงใส่ไข่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ ตามปริมาณที่เราชอบนะคะ กระเทียมนะคะ สับหยาบ ถ้าเป็นกระเทียมไทยได้จะหอมมากนะคะ แตงกวานะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แตงกวาก่อนจะนำมาหั่นเอาไปแช่น้ำเกลือประมาณ10 นาทีนะคะ ลงมือทำกันเลยนะคะ พอตั้งกระทะ ร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะทำไข่ให้สีสวยก่อนนะคะ ตอกไข่ลงมาแบบนี้เลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ กระจายไข่นิดหน่อยนะคะ เราจะทำไข่ก่อนนะคะ ไม่ต้องคนมากนะคะ ให้ไข่มีสีสวยนะคะ พอไข่ได้ที่แห้งดีนะคะ เราก็จะตักทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันอีกเล็กน้อยนะคะ น้ำมันร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวให้หอมนะคะ พอกระเทียมหอมเริ่มดีแล้วนะคะ ก็ใส่แตงกวาลงไปเลยค่ะ ถ้าน้ำแห้งเติมน้ำได้นะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ ปรุงรสค่ะ แล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ไปเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ จัดใส่จานได้เลยจ้า